อีกหนึ่งความงามนะครับสำหรับผ้าถุงทอมือนะครับ ลายนี้คือลายดอกประดู่ศรีอุตรดิตถ์นะครับ เป็นผ้าทอลายดอกประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ใช้ไหมในการทอยกนะครับ ใช้ไหมประดิษฐ์นะครับ ส่วนตัวซิ่นนะครับ เป็นลายยกมุกนะครับ แต่มีสองลายก็คือลายไขว้กับลายมุกนะครับ เรียกว่าลายมุกขาเปียนะครับ ผืนนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 1,800 บาท เนื่องจากว่าส่วนเชิงนี้เป็นไหมนะครับ แต่ว่าต่อรองกันได้นะครับ สีนี้ก็จะเหลือบๆนิดหน่อยนะครับ เห็นเป็นสีเหลือบเขียวเหลือบแดงนะครับ คล้ายๆไหมเส้นไหมเลยนะครับ ส่วนเอวนะครับ เป็นอัตลักษณ์ก็คือต่อด้วยเอวขาว เอวแดงนะครับ มีสองเชิง แต่ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถตัดออกได้นะครับ มันอาจจะดูยาวไปนิดหน่อย แต่ว่าสำหรับคนสูงนี่คือพอดีเลยนะครับ เป็นผ้าทอที่ควรมีไว้สวมใส่นะครับ เนื่องจากว่าเป็นผ้าทอมือ เป็นผ้าทอพื้นเมืองนะครับ รับรองว่าสวยสะดุดตามากเลยนะครับ สีมันจะออกเหลือบๆกันนะครับ ระหว่างสีเขียวกับสีแดงนะครับ สนใจทักมาสอบถามได้นะครับสำหรับผ้าถุงผืนนี้ต่อรองกันได้ครับ